หาด300ยอด หาด300 ยอด
ตายเลยฮะ
เรียบชายทะเลโอ้สวยมากน้ำมันใสเนาะ น่าจะเป็นหาดที่เขาทำประมงกันนะเรือประมงเยอะๆ นิดหน่อยชาแนลค่ะ หาด300ยอดค่ะ ผ่านเป็นไม่ได้เลยเห็นสวย อดถ่ายไม่ได้ค่ะ นิดนิด ชมวิวหน่อย สวยจริงๆ เมื่อกี้ ผ่านมา เกาะนมสาวเนาะ ถ่ายเอาเกาะนมสาวค่ะ นมบูดไม่ต้องถ่าย อ้าวพูดเล่น
พูดเยอะ
<laughs> น้ำมันใสเลยเนี่ยสำคัญเนี่ย แต่เรือประมงเยอะมากเลยค่ะ น่าจะ ทำหอยทำอะไรกันเนาะ ไม่ใช่หาดที่ว่าจะมาลงเล่นน้ำ จับหอยจับปูกัน แต่น้ำมันจะใสเนาะ หาดไหนถ้ามีคนเล่นมันก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ อันนี้ใสแจ๋วเลย ถ้าใครชอบธรรมชาติก็ดูนะคะ สวยดี ถ้าเราอยู่แต่กรุงเทพเราก็ไม่ค่อยได้ออกมาเนาะ ก็ไม่ค่อยเห็น ก็ติดตามช่องนิดหน่อยไว้อะค่ะ จะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ธรรมชาติเราชอบดูก็เลยถ่ายแบบนี้แหละ สวยดี ถ้าเราชอบตลกตลกหน่อยแล้วก็เข้าไปดู TikTok ค่ะ จะตลกหน่อย ธรรมชาติ เห็นน้ำแล้วออนซอน ออนซอนก็แปลว่าเงือดหลายนะคะ
อืม ต้องแปลงงึดอีกนะ
แต่ถ้าแปลเป็นภาษาภาคกลางนะคะ ก็จะว่าอิจฉา แต่ว่าน้ำทะเลนี่มันไม่น่าอิจฉานะคะ ถ้าเราชอบเราก็มาชมกันนะคะ ไม่ต้องอิจฉาน้ำค่ะ มาค่ะ มาชม มาเดินเล่น แต่ว่าตอนนี้อีฉันออนซอนมากเลยค่ะ สวยมากเลย แต่ว่าสู้แดดไม่ไหวเนาะ อันนี้เราอยู่ในรถก็ เมื่อกี้ลงไปเกาะนมสาวก็จะร้อนหน่อยแล้วก็โหลมแรง เย็นค่ะ แต่ว่ามันก็สู้แดดไม่ไหวอยู่ดีแหละ โอ้สวยมากเลย ไม่อยากว้าว โอ้ย เปิดกระจกแล้วสักหน่อย สวยดี อาจจะต้องถ่ายแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเดินก็คงเดินไม่ไหวหรอก เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็คงเลาะๆชายทะเลไปแล้วเราก็คงเข้ากรุงเทพเลย เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยสวยมากเลยนะ แต่ว่าอาจอยู่ในกล้องก็ไม่รู้จะสวยหรือเปล่า ก็ให้มันสวยเนาะ เวลาคน ดูก็จะได้เห็นสดชื่นหน่อย จะสดชื่นกับธรรมชาตินี่แหละ โอ้ ร้อนค่ะท่าน
นอนบอก
เออ ร้อน
ก็ปิด
ทำคลิปเนี่ยก็อาจจะทำไม่ค่อยยาวนะคะ เพราะว่าเรา ขับรถ ถ่ายอะค่ะ เพราะว่ามันก็จะผ่าน วิวมันก็จะผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าตรงไหนไม่ค่อยสวยแล้วเราก็จะหยุดถ่ายอะค่ะ ก็เลยแบบว่าสั้นมั่งยาวบ้างไปตามภาษา นิดหน่อยชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบนิดหน่อยก็กดกระดิ่งไว้นะคะ คนไทยเหมือนกันรักกันค่ะ ชอบกันรักกัน ใจดีค่ะคนไทย อันนี้เราล่องชายทะเลมาเนาะอาจจะมีติดรถมั่งเพราะว่าเราถ่ายในรถค่ะ โอ้สวยๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไปทางโคราชเราก็คงจะได้เข้าวัดนะเนาะ แต่เทนี้เรามาทางนี้ไม่เจอวัดเขาไม่เปิดเนาะ ชายทะเลก็เราถ่าย ทิวทัศน์ก็ได้เนาะเขาคงไม่ห้ามเราเนาะ ถ้าที่ไหนที่ว่าคนเยอะๆเขาก็จะปิดนะคะ เขา300ยอดเมื่อกี้ก็ปิดค่ะ บึง อะไรนะบึงบัว
บึงบัวบึงบัว
ถ้าให้เราเรียกตามภาษาเห็นนะเราก็คิดว่า ทุ่งบัวบาน เราพูดเองนะเนี่ย แต่เขาเขียนไว้ว่าบึงบัวใช่ไหม แต่ตอนนี้ดอกไม่ค่อยออกเท่าไหร่สงสัยแดดมันร้อน อีกสักพักนี่ฝนลงน่าจะดอกโอ้โหแบบ ก็พอดีกับที่เขาเปิดให้เที่ยวพอดีนะคะ แต่ตอนนี้เขายังปิดอยู่ ก็ปิด2 เดือนค่ะ ก็อีกสักพักก็คงจะเปิดแล้วเนาะ โควิด กำลังค่อยๆยุบลง แต่ว่าไม่น่ากลัวก็น่ากลัวอยู่นะ พอมาใกล้ตัวเราเราก็รู้สึกจิตตกเหมือนกัน ชมชายทะเลค่ะ แต่น้ำมัน โหน้ำมันน่าลงมากเลย โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเกาะทางนี้น้ำมันจะสวยเนาะ น้ำไม่ขุ่นเหมือนหาดทางโน้น แต่ตรงไหนก็คงจะไม่ขุ่นแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าโควิดกระจายไม่มีคนเล่นแล้ว ก็คงจะใสหมดทุกหาดอะค่ะตอนเนี้ย เปิดเมื่อไหร่ก็ค่อยขุ่น <laughs> ก็ โหมัน
300 เมตร เลี้ยวซ้าย
ว่าจะปิดอะมันดูสวยดี ตรงนี้สวยอะเนี่ย ตรงนี้สวย ว่าจะไม่ถ่ายก็อดไม่ได้ ถ่ายหน่อยนึง
เลี้ยวซ้าย
เขาบอกให้เลี้ยวซ้าย
ถ้าเราตรงไปก่อนได้ไหม
งั้น เดี๋ยวเราตรงไปก่อนก็ได้
จะเรียบ
เอ็งจะไปเรียบตอนไหน
เราดื้อเราดื้อ
มัน
เดินทางต่อไปบนถนนอีก
มีทางไปไหม
1.5 กิโลเมตร
เอ็งอะไปเถียงสิริไม่ได้นะ
หรือสิริดานะ อ่า
เอ็งนี่ชอบฝ่าฝืนสิริ เขาบอกให้ซ้ายเอ็งไปขวา
ไฟล้าง
โทษทีนะคะ โห ล้างเยอะเลย
อันนี้ไม่ได้ล้าง
อันนี้ไม่ได้ล้างค่ะ แต่บางส่วนก็ล้าง แต่รู้สึกว่าจะล้างเนาะ มันเงียบมากเลยตอนเนี้ย
โอ้เยอะเลย
น่าสนุกเหมือนกันนะ ดูซ้ายด้วย ดูซ้ายด้วย ไปหลบรถเขาด้วยเองก็ไปเฉียว
ไปเขียวกันเอง
<laughs> โอ้ย โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ มาเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ มีเพื่อนเป็นกลุ่มๆมา
เคยมา
โอ้ย สวยมากเลย ใครไม่เห็นจะเสียดายนะเนี่ย อ๋อ ชาวประมงเยอะ น่าจะเป็นที่ทำมาหากินของเขาเนาะ ถ้าเรามาก็คงหากินไม่ได้ เขาไม่ได้หวงหรอกมั้ง เขาแค่ยิงกัน <laughs> ไปทับที่ <laughs> แต่ว่าเราไม่แย่งหรอกค่ะ เราหากินแบบนี้ไม่เป็น <laughs> เก็บขวดขาย <laughs> งั้น
300 เมตร เลี้ยวซ้าย
คลิปนี้นิดหน่อยก็ไว้แค่นี้นะคะ รู้สึกว่าแบตจะหมดแล้วค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยจ้า อาทิตย์หน้าก็จะพาไปเที่ยวอยู่ เพราะว่านอนอยู่แต่ในบ้านอยู่บ้านหลายมันเหนื่อย ออกข้างนอกมั่ง จะได้มาชม
เลี้ยวซ้าย
วิวธรรมชาติมั่ง สวัสดีนะคะ ทุกคน